พี่น้องป้องปายสสสุคน สวัสดีตอนเช้ายามเช้านะคะ วันอาทิตย์ วันนี้เอางัวออกมาล่ามจ้ะ อันนี้เอางัวออกมาล่ามนะคะ ตอนเช้า ตะเว็นยังไม่ขึ้นเลย ยามเช้า ยามเช้า บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้านะคะ กำลังเอางัวออกมาล่ามนะคะ ช่วยกดติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย